สวัสดีวันปี
Good morning student how are you today? สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะครับ นักเรียนทุกคนคงสบายดีกันนะครับ สัปดาห์นี้เจอกันตรงกับวันพุธที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สิบ ของภาคเรียนที่ สอง แล้วนะครับ แล้วก็เป็น สัปดาห์แรกของปีพศใหม่นะครับ คือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ ในสัปดาห์นี้เราก็มาต่อกันในแบบฝึกหัดนะครับ ในหน้าที่ สามสิบห้า และหน้าที่ สามสิบหก นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้จะเป็นการทดสอบนะครับ หรือว่า test yourself นะครับ เป็นการทดสอบหรือประเมินตนเองนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำแบบฝึกหัดหรือว่าทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้กันนะครับ โอเคนะครับ จะมีทั้งหมด สอง ตอนนะครับ ก็คือตอนแรกจะเป็น A นะครับ ตอนที่หนึ่งก็คือ A แล้วก็ตอนที่สองก็คือตอน B นะครับ ตอนที่หนึ่งจะเป็นการฟังแล้วก็วงกลมนะครับ listen and circle listen and circle ก็คือฟังแล้วก็วงกลมรูปภาพ ที่มีความหมายตามประโยคหรือว่าข้อความที่นักเรียนได้ฟังนะครับ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง This is a skirt ตรงกับภาพใดนักเรียนก็วงกลมที่ภาพนั้นนะครับ ข้อความหรือประโยคนะครับ ที่หนึ่งก็คือ this is a skirt ข้อที่สอง These are shoes. These are shoes. ข้อที่สาม These are shorts. These are shorts. ข้อที่สี่ This is a blouse. This is a blouse. และข้อที่ห้านะครับ This is a t-shirt. This is a t-shirt นะครับ ต่อไปเป็นตอนที่สองนะครับ คือตอน B
ของชาติไทยจงสวัสดี
ครับสำหรับตอนที่สองนะครับ หรือตอน B นะครับ เป็นการฟังแล้วก็ระบายสีนะครับ Listen and color. Listen and color ก็คือฟังแล้วก็ระบายสีนะครับ โดยรูปภาพนะครับจะมี ภาพของปีเตอร์นะครับ เด็กชายปีเตอร์กับพิมพ์นะครับ และก็เด็กหญิงพิมพ์ สองคนนี้นะครับ สวมใส่เสื้อผ้าสีอะไรบ้างนะครับ มาฟังคำบรรยายนะครับ ให้นักเรียน ระบายสีตามประโยคนะครับที่กำหนดให้นะครับ มาดูเริ่มจาก Peter is wearing นะครับ Peter ใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ มีอะไรบ้างครับ A red cap, a red cap, a white shirt, a white shirt, blue shorts, blue shorts, yellow socks, yellow socks, and black shoes, and black shoes นะครับ อีกครั้งนะครับ Peter is wearing a red cap, a red cap, a white shirt, blue shorts, yellow socks, and black shoes, black shoes นะครับ อันนี้สำหรับพีเตอร์นะครับ สวมใส่เสื้อผ้าสีอะไรบ้างก็นักเรียนก็ระบายสีนะครับ ตามประโยคหรือข้อความที่กำหนดให้นะครับ ต่อไปเป็นพิมพ์นะครับ พิมพ์ is wearing พิมพ์สวมใส่เสื้อผ้านะครับ สีอะไรบ้างครับ พิมพ์ is wearing a red skirt, a red skirt, a green blouse, white socks, and gray shoes อีกครั้งนะครับ พิมพ์ นี่คือพิมพ์นะครับ เด็กหญิงพิมพ์ พิมพ์ is wearing a red skirt, a red skirt, a green blouse, a green blouse, white socks, white socks, and gray shoes, gray shoes นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังหรือถ้าฟังไม่ทันก็สามารถย้อนนะครับ รีเวิร์ดย้อนกลับไปฟังนะครับ เพราะว่าคุณครูบันทึกเป็นคลิปวิดีโอ นักเรียนสามารถหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับ โอเคครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายรูปนะครับ ในสัปดาห์นี้มี สอง หน้านะครับ สามสิบห้า กับหน้า สามสิบหก นะครับ เพียง สอง หน้านะครับทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับ ในไลน์กลุ่มนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ See you again next time. Bye.